ลงแป๊บเดียวแรกได้
หลบรถด้วยรถมาแรงมากหลบเร็ว เอา ขับรถชนเลย ชนแล้ว ป้าขับรถชนหนู อ่ะ ไป เดินเล่นตอนเนี้ย ตอนนี้ไปเดินเล่นกันเร็ว ไปไหมเนี่ย อันนี้ทำอะไรอยู่ กินขนม กว่าจะกินได้ชิ้นหนึ่ง ไปแล้วครับตอนนี้ กำลังจะไปกระโดดน้ำ กระโดดน้ำเลยไหม ฮะ เอาตกน้ำนะป้าไม่ช่วยนะ อ่ะไม่เอาน้ำลึกน้ำลึกไปนี่เดินไป ไปแล้วครับ ใครอ่ะ รู้เปล่า ไม่ใช่ม้าหนู มั่วม้ายังไม่เลิกงานเลย เห็นใจนั่นแน่ รู้จักเหรอเรียกเขาม้าน่ะใช่เปล่าไหนดูดิ ใช่ม้าเปล่าไหน อ้าว เฮ้ยใช่ม้าเปล่าวะ เอ้าไม่ใช่ม้าหนู เอ้าใครเนี่ย ยืนจูงมือไปเฉยเลย อันนี้ฮะปั๊บไปแล้ว
ไปเลยบอกไปเลย
ปั๊บงอนนะ
ไปเลย บอกกลับเลย
บาย
บ๊ายบายไปเลย
บายบายป้าเนี่ยป้านี่บายบายหนู
หันไปบ๊ายบาย
อ้าว สรุปว่าไม่ไปกับป้าแล้ว
เรียก
เรียกลุง เห็นใส่ชุดเขียวเหมือนกันนึกว่ามะ เรียกเขามะเฉยเลยแต่ไกลเลย
ใช่ม้าป่ะ ม้าไหนอ่ะม้ายังไม่มาเลย ขนมหมดแล้วน่ะหกหมดแล้ว
ว้ายอดกินหมดแล้วค่ะ
ขนมหมดแล้วค่ะ
นมหมดแล้วนะคะ
หกหมดแล้ว นู่นหาป้าหาป้านู่น
ป้านี่เดี๋ยวป้าจะซื้อนมให้
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ลุงกลับบ้าน ลุงกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วไปไม่ได้
เออดูน่ะ ลุงกลับบ้านแล้ว นู่นลุงไปแล้ว อ่ะแล้วนี่อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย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  ไปท้าเขาลูก ท้าป้าแหม่ม นี่ดีกว่าปะเดี๋ยวป้าพาไปเดินเล่นตรงนู้นไม้โยก เอาไหม มาตามมา โหดูซาเนียทิ้งขยะสิ มากวาดซาเนียทิ้งลุกเลย เอาเอา นั่นอะไรอ่ะเออเฮ้ย ปกหัวแล้ว อ่ะอ่ะ อันนี้อ่ะ ซาเนียหนูจะเล่นอะไร ฮะตัวนี้มันสกปรกนะ ฮะ กวาดขยะ โทษจ้า โอ้ ป้าขึ้นแล้วป้า อ้าวตอนนี้หนูจะกวาดขยะหนูก็ต้องยืนสิ เร็ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย เพื่อนเดินเลยเนี่ยอ๋อ เดี๋ยวป้าไปก่อนนะซันเนีย ถ้าหนูจะกวาดอย่างนี้ก็ตามใจ นั่น นั่นผักมะแมม อันนี้ผักอะไรป่ะ ผักชีใบเลื่อยเหรอ ไปนี่ป้าจะพาไปเดินเล่นตรงนู้นแล้วหนูจะได้ เล่นอะไรที่มันดีกว่านี้ หนูต้องเดินตามป้านะไม่ใช่ให้ป้าเดินจูงหนู เพราะหนูแวะตลอดเลย ป้าไม่ไหวแวะกับหนูหรอกนะซาเนีย เห็นไหมเนี่ย หืม ซาเนีย ซาเนียจ๋า จ๋าก่อนสิเร็ว โอ้พักเหนื่อยสองที ปล่อยเดินไปถึง พักแล้วพักอีก เหนื่อยไหมนั่นอะไรอ่ะตอนนี้สกปรกเปล่า หยิบขึ้นมาหนูก็จะเอาเข้าปากอย่างเดียว อ่ะหนูถอดรองเท้าแล้วแสดงว่าไม่ไปไหนแล้วสิแสดงว่าจะขึ้นบ้านแล้วสิเนี่ย มันเป็นจับเนื้อต้องตัวไม่ได้ใช่ไหมฮะ จับเนื้อต้องตัวไม่ได้ใช่ไหม ฮะ อย่าหนีเลย อย่าหนีให้ยากเลยฮ่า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  ยัง ยังไม่อยู่ใช่ไหมฮะ อุ้ยหมวกหล่นแล้ว แม่หนูทำอะไรเนี่ย เอาผีหลอก มา มาเลย และ Xania ก็เดินไม่ถึงสักที แล้วมันกวาดป้าแหม่มนะ อย่าไปเล่น ออกมาเลย ไปเลย ไปเลยเดินจูงปั๊บไปเลย ไปเลยเดินตรงไปเลยครับ แต่ เบะอีกแล้ว Xania สกปรกนะ ลุกก่อนเถอะ Xania ป้าอาบน้ำให้แล้วนะ อะไรหนูเนี่ย อืม ป้าไม่อุ้มก็ไม่ได้ไปไปไม่ถึง ต้องอุ้มน้อง Xania ไปนะครับถ้าไม่อุ้มก็เดินไปไม่ถึง ถึงไหม ไม่ถึงใช่ไหม เพราะหนูแวะไปทั่ว แวะทั่วไหม แวะไปทั่ว อืม อะไรนะ เมื่อกี้นึกว่าใครเป็นมะ ลุงอะ บอกว่าลุงเป็นมะ หืม แล้วเราจะได้ไปเดินเล่นไหมเนี่ย ไปไหม ที่ไหน ยิ้มหวาน ทำหน้าสวยๆ ทำหน้าสวยๆก่อน อือหือ